สวัสดีครับพบกับผมช่องอิสระ channel ทาง YouTube ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือภาพทหารเขมรช่วยกัน ฝัง เพื่อนของตัวเองนะครับหรือพวกทหารเขมรที่ ปะทะกับทหารไทยแล้วก็ตุยในสงคราม ฝั่งนี้ ฝังนะครับแล้วก็ปล่อยให้เน่า ไม่ขึ้นมาเก็บ แต่อีกฝั่งหนึ่งของชาวบ้าน ก็กำลังตามหาญาติของเขา และตอนนี้ญาติของทหารที่ออกมารบแนวหน้าก็กำลังโพสต์ตามหาญาติของเขาที่หายไปคือเขาไม่ขึ้นมาเก็บศพทหารของเขาที่ตุยในสนามรบนะครับเพราะว่ากลัวจะเสียหน้าแล้วก็บอกว่าไม่ใช่ทหารฝั่งของตัวเอง ชาวบ้านก็เลยโพสต์ตามหาญาติพี่น้องเขาที่ออกมารบแนวหน้าตอนนี้ทางฝั่งประชาชนของเขมรก็ประท้วงรัฐบาลของเขานะครับว่าให้ตามหาญาติพี่น้องเขาที่ออกมารบแนวหน้าในสงครามสู้กับไทยนะครับว่าศพของญาติพี่น้องเขาไปอยู่ที่ไหนทำไมไม่เก็บกลับมาผมเองก็ไปดูคลิปหลายๆคลิปนะครับก็มีคลิปหนึ่งที่เขาบอกว่ารัฐบาลเขมรเขาไม่ยอมรับศพที่รบในสงครามว่าเป็นศพของพวกเขา และก็ไม่ยอมเก็บกลับคืนมาเพราะว่ากลัวจะเสียค่าใช้จ่ายในการชดเชยให้ทหารที่ตุยไปเพราะว่าทหารที่ตุยไปนะครับท่านผู้ชมครับคือมันเยอะมากนะครับเกือบจะ 10,000 นายเลยนะครับข่าววงในก็รายงานว่าเช่นนี้นะครับและค่าชดเชยทหารที่เสียไปรัฐบาลไม่มีให้นะครับรัฐบาลถังแตกและตามภาพข่าวเขาก็บอกว่า ทางฝั่งของเขมรเองไม่ให้เกียรติทหารของตัวเองและก็ไม่ยอมเก็บ ศพที่ตุยในสนามรบกลับไป ถือว่าใช้ไม่ได้เลยนะครับทหารเขมรที่เขาออกมารบเพื่อคนคนเดียวตายเพื่อคนคนเดียวแต่คนคนเดียวไม่เห็นค่าของพวกเขาและอีกอย่างตามหายังไงก็ไม่เจอนะครับเพราะว่าฝั่งนี้ตามหาใช่ไหมและก็อีกฝั่งหนึ่งก็ฝังทิ้งอยู่ที่สนามรบจะไปเจอได้ยังไง